หยวนผงาด IMF เอาด้วยลดพึ่งดอลลาร์ แย้มเปิดทางชาติต่างๆชำระหนี้ด้วยเงินสกุลจีน กองทุนระหว่างประเทศ IMF แย้มว่าพวกเขาอาจยอมรับเงินหยวนของจีน ในฐานะสกุลเงินที่ประเทศต่างๆใช้ชำระหนี้ของพวกเขาที่ติดค้างกับ IMF หลังจากเมื่อเร็วๆนี้อาร์เจนตินาเลือกใช้หยวนเป็นครั้งแรกในการชำระหนี้บางส่วนแก่ IMF จูเลีย โคแซก โฆษกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ยืนยันว่าอาร์เจนตินาได้ชำระหนี้บางส่วนเทียบเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ล้านดอลลาร์ จากทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ที่ครบกำหนดเมื่อเดือนที่แล้ว แก่ IMF ด้วยสกุลเงินหยวนของจีน อย่างที่เราเคยเน้นย้ำในอดีตที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อาร์เจนตินายังคงดำเนินการเช่นนี้อยู่ในปัจจุบัน ในแง่ของภาระผูกพันทางการเงินของพวกเขาที่มีต่อ IMF โคแซกกล่าวระหว่างแถลงงานข่าว หยวนเป็นหนึ่งในห้าสกุลเงินตราที่สามารถใช้ได้โดยอิสระ ที่รัฐสมาชิก หรือเคยใช้ชำระหนี้กับ IMF เธอระบุ ก่อนหน้านี้ธนาคารกลางอาร์เจนตินาระบุว่าพวกเขาจะอนุญาตให้สถาบันการเงินต่างๆใช้เงินหยวนของจีนในฐานะสกุลเงินสำหรับเงินฝากและเงินออม ส่วนบุคคลหรือนิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อกระตุ้นให้มีการใช้เงินหยวนมากยิ่งขึ้น โดยที่สถาบันการเงินทั้งหลายจะสามารถเปิดได้ทั้งสมุดเช็ค หรือบัญชีเงินฝากในรูปแบบของสกุลเงินจีน ความเคลื่อนไหวที่เป็นการส่งสัญญาณละทิ้งดอลลาร์จากที่เคยเป็นสกุลเงินรองอย่างเป็นทางการหนึ่งเดียวของพวกเขา นอกเหนือจากอาร์เจนตินาแล้วบราซิลเองก็ลงนามในข้อตกลงหนึ่งกับจีนในช่วงเป็นต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งจะเปิดทางให้พวกเขาทำการค้าและลงทุนด้วยสกุลเงินของพวกเขาเอง ถือเป็นการลดความจำเป็นความเป็นเจ้าโลกของดอลลาร์มากขึ้นไปอีก ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม